ก็มีปัญหาเรื่องปวดฟันนะครับไปทานอาหารแล้วก็เจออาหารแข็งๆพอเคี้ยวเข้าไปก็ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรพอนานไปก็มีอาการที่ว่าปวดฟันขึ้นมาเลยมาปรึกษาเรื่องรากฟันกับคุณหมอที่ AT U DENTAL ก็หลังจากที่ได้ปรึกษาคุณหมอนะครับก็พบว่าการลงทุนทำฟันตัวนี้ก็สามารถอยู่กับเราได้หลายปีนะครับเป็นการลงทุนที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามันไม่ได้ผิดไปจากธรรมชาติเนาะไม่ใช่ว่ายิ้มให้ใครเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะไปทำฟันมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น ที่ตัดสินใจทำรากฟันนะครับที่ AT U DENTAL เพราะว่าลูกชายนะครับก็บอกว่าที่นี่คุณหมอใจดีมากนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจเชื่อในคำพูดลูกชายช่วงแรกที่ทำรากฟันไปเรียบร้อยนะครับก็ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าเราไปทำฟันมาที่สำคัญที่สุดก็คือมันสามารถใช้ได้เหมือนเป็นฟันจริงๆของเราเลยเป็นธรรมชาติมากๆนะครับสามารถบดเคี้ยวอาหารได้เป็นอย่างดีก็ตอนนี้ทำมา 8 เดือนแล้วนะครับก็มีฟันที่ปกติสมบูรณ์เหมือนคนทั่วไปก็รู้สึกมีความสุขนะครับก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลย ก็อยากฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจนะครับอยากแนะนำให้เข้ามาปรึกษานะครับแล้วก็รักษากันที่ AT U DENTAL กันเยอะๆนะครับประสบการณ์ทำฟันที่ดีรอคุณอยู่แน่นอน